สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการบันทึกรายการค้าในโปรแกรม SmartBiz นะคะ โดยรายการค้าที่เราจะบันทึกในวันนี้มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ วันที่ 1 กุมภานะคะ ขายเชือกนาฬิกาข้อมือคาซิโอเรือนละ 5,400 บาท จำนวน 2 เรือน ให้กับบริษัท GMM แกมมี่จำกัดมหาชน ออกใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง SI 0002/00001 ถ้าเราดูในข้อมูลที่ได้มานะคะ ตัวเลขที่อ้างอิงเล่มที่เอกสารที่เราจะบันทึกเนี่ย จะเป็นเล่ม 0002 ซึ่งในปกติที่เราผ่านมาเราจะบันทึกอยู่ในเล่ม 0001 ซะมากกว่า เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะลงบัญชีตัวนี้ เราก็จะต้องไปบันทึกเล่มเอกสารก่อนนะคะ เรามาดูที่โปรแกรมกันนะคะ ก่อนที่เราจะบันทึกบัญชีพวกนั้นนะคะ เราจะไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทก่อนค่ะ คลิก Workflow นะคะ คลิก Set up Master File ค่ะ เราจะเพิ่มและแก้ไขผังบัญชีก่อนนะคะ โดยถ้าเราดูที่บัญชีลูกหนี้นะคะ บัญชีลูกหนี้ที่เราจะเพิ่มขึ้นมาเนื่องจากว่าการขายนี้เป็นการขายให้กับลูกค้าที่มีสาขาในประเทศจีนนะคะ เราก็จะกด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ โดยบัญชีลูกหนี้เราจะมี 1130 101303 ลูกหนี้การค้า 101304 ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์อยู่แล้ว เราจะกด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ รหัสบัญชีที่ใช้คือ 101305 นะคะ ชื่อบัญชีคือ ลูกหนี้การค้าประเทศจีนค่ะ อยู่ในหมวดบัญชีใดนะคะ เป็น A หมวดสินทรัพย์ค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกเลยนะคะ กด Escape ออกก่อนค่ะ โดยเราจะต้องเพิ่มผังบัญชีอีกตัวหนึ่งนะคะ คือบัญชีขายเชื่อประเทศจีนค่ะ เราจะมาดูที่หมวดรายได้กันนะคะ ในหมวดรายได้เราจะเห็นว่ามีขายเชื่อ 41102 ขายเชื่อนะคะ 41103 สินค้ารับคืนและส่วนลด 41104 ส่วนลดจ่ายนะคะ เราจะเพิ่มเป็นบัญชี 41105 นะคะ กด F3 ค่ะ 41105 ชื่อบัญชีขายเชื่อประเทศจีนนะคะ อยู่ในหมวด ถ้าเราอยากดูหมวดนะคะ ให้เรากดจุดค่ะ โดยขายเชื่อประเทศจีนของเรานี้เป็นอยู่ในหมวดรายได้นะคะ เราก็ใส่ตัว R ค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกได้เลยค่ะ แล้วกด Escape ออกนะคะ Yes ค่ะ เมื่อเราบันทึก ผังบัญชีเพิ่มเรียบร้อยแล้ว เราก็จะกด Escape ออกนะคะ ต่อมา หลังจากเราบันทึกเพิ่มผังบัญชีแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเพิ่มสภาวะการของผังบัญชี โดยไปที่ Setup Master File เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คลิกที่การกำหนดหน้าที่ของบัญชีตามสภาวะการค่ะ โดยเราจะเห็นว่ามีสภาวะการอยู่แล้ว 3 ตัวนะคะ เราจะเพิ่มสภาวะการตัวที่ 4 เข้าไปค่ะ รหัสสภาวะการคือ 04 นะคะ ชื่อสภาวะการคือ ขายเชื่อประเทศจีนค่ะ โดยสภาวะการที่ เราจะเลือกนะคะ อันดับแรกคือ ให้เรากด F8 เพื่อค้นหาค่ะ ตัวแรกที่เราจะ ดึงมาใส่สำหรับหน้าที่บัญชีในสภาวะการนี้นะคะ คือลูกหนี้ค่ะ เราจะเห็นในช่องลูกหนี้การค้านะคะ รหัสบัญชีถ้าเราจำได้เมื่อกี้เราเพิ่มรหัสบัญชีไปคือ ของลูกหนี้การค้าประเทศจีนคือ 101305 นะคะ มันก็จะขึ้นมาให้ว่าลูกหนี้การค้าประเทศจีนค่ะ ทีนี้หน้าที่ของสภาวะการนี้ที่เราต้องเพิ่มไปอีกอันนะคะ คือขายเชื่อค่ะ เราจะมากด F8 เพื่อหาหน้าที่ขายเชื่อกันนะคะ ในขายเชื่อเราก็จะเห็นแล้วนะคะ ตรงชื่อบัญชีกับรหัสบัญชีถ้าเราจำรหัสบัญชีไม่ได้นะคะ ให้เราพิมพ์ตรงนี้ว่าขายเชื่อ ขออนุญาตขอโทษนะคะ ให้พิมพ์ว่าขอขายเชื่อประเทศจีนค่ะ มันก็จะขึ้นรหัสบัญชีอย่างนี้มาให้เรานะคะ หน้าที่ในสภาวะการนี้อีกตัวที่เราจะต้อง ใส่คือ ภาษีขายค่ะ ตรงภาษีขายนะคะ ถ้าเราจำรหัสบัญชีของภาษีขายไม่ได้ <coughs> ขออภัยค่ะ เราก็จะพิมพ์ตรงนี้ว่าภาษีขายค่ะ มันก็จะขึ้นเลขรหัสบัญชีมาให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ สภาวะการนี้เราก็ใส่ทั้งหมด 3 ตัวถูกต้องครบถ้วนแล้ว เราก็กด F10 เพื่อเซฟได้เลยค่ะ กด Escape ออกนะคะ เพื่อไปบันทึก ต่อรายการอื่นต่อค่ะ จะเห็นว่าที่เราบันทึกสภาวะการ ที่ 4 ได้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ กด Escape ออกค่ะ ต่อไปเราต้องมาเพิ่มเล่มเอกสารกันนะคะ โดยต่อไปนะคะ เราจะมาเพิ่มเล่มเอกสารกันค่ะ เมื่อกี้ข้อมูลก็บอกแล้วนะคะว่า เล่มเอกสารที่เขาใช้ในคราวนี้เป็นเล่ม 0002 ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเพิ่มเล่มเอกสารกัน ไปที่ระบบขายและรับจองสินค้านะคะ คลิกที่ Workflow ค่ะ ไปที่ Setup Master File นะคะ เลือก A เพิ่มและแก้ไขเล่มเอกสารและการเชื่อมโยงในระบบขายค่ะ โดยประเภทเอกสารที่เราจะใช้นะคะ ให้เราใส่จุดและ Enter ค่ะ เอกสารที่เราจะใช้คือ SI ใบส่งของใบกำกับภาษีและใบแจ้งหนี้ขายค่ะ กดโอเคนะคะ เราจะเห็นว่าเล่มเอกสารที่เราเคยใช้มาตลอดคือเล่ม 0001 ขายเชื่อสินค้านะคะ เราก็จะเพิ่มกด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ เล่มเอกสารของเราตัวนี้คือ 0002 นะคะ ชื่อของเล่มเอกสารคือขายเชื่อประเทศจีนค่ะ เมื่อเราพิมพ์ขายเชื่อประเทศจีนเสร็จแล้วนะคะ เราจะลงมาที่ด้านล่าง สภาวะการลงบัญชีที่ใช้นะคะ ให้เราใส่จุดและ Enter ค่ะ ก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือกสภาวะการที่ 4 นะที่เราเพิ่งคีย์ข้อมูลเพิ่มเข้าไปล่าสุดนะคะ คือขายเชื่อประเทศจีนค่ะ เราก็บันทึกได้ครบแล้วนะคะ ก็จะกด F10 เพื่อบันทึกเลยค่ะ โปรแกรมจะขึ้นมาถามเพื่อความแน่ใจว่าเรายังไม่ได้ใส่โรงงานต้องการบันทึกหรือไม่ให้เรากด yes ค่ะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วก็กด escape ออกนะคะ เพื่อบันทึกรายการค้าอื่นค่ะ จะเห็นว่าที่เราบันทึกเพิ่มเล่มเอกสารเข้าไปเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูการบันทึกรายการค้าวันที่ 1 กุมภาพันธ์ในวิดีโอต่อไปกันนะคะ